สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับคลิปนี้รายสัปดาห์ครับพฤษภาคมนะครับวันที่สิบถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ่ะ ดาวนะครับในช่วงวันที่สิบถึงสิบหกพฤษภาคมนะ ดาวอาทิตย์ก่อนนะครับสิบถึงสิบสี่พฤษภาเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษเนี่ยนะครับ พอวันที่สิบห้านะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเล็งลัคนาอ่านะอยู่ภพที่เจ็ดอันนี้ก็ต้องค่อยว่ากัน พระจันทร์ครับเดินสามราศีสิบถึงสิบเอ็ดพระจันทร์อยู่ที่ราศีเมษนะครับภพอริสิบสอง สิบสามพระจันทร์เป็นมหาอุดเล็งลัคนาสิบสี่ถึงสิบหกพระจันทร์ตกมรณะเอาละสินะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ตกมรณะเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ดาวพุธครับ เจ้าเรือนมรณะมะเร็งลัคนานะครับอยู่ที่ราศีพฤษภดาวพฤหัสครับ อยู่ภพที่สี่นะครับราศีกุมเนี่ยพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยอ่า ดาวศุกร์ครับเล็งลัคนาดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับเล็งลัคนาและมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี นะครับ พระเสาร์ครับโยกหน้าดวงชะตาอยู่ภพที่สามเป็นเกษตราธิบดีเช่นกัน พระราหูเล็งลัคนานะครับ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์นะครับดาวพระเกตอยู่ภพลาภะส่วนมฤตยูก็อยู่ราศีเมษภพอริ อ่ะว่ากัน ดูที่ดาวอังคารก่อนดาวอังคารดาวประจำตัวตกมรณะนะครับ ก็อย่างที่บอกชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ไม่ต้องกลัวที่ดาวอังคารตกมรณะเพราะว่าดาวประจำตัวนะตกมรณะก็แปลว่าเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็การเดินทางทีเนี้ยลัคนาราศีพิจิกจะไม่กลัวภพมรณะและภพวินาศแปลก เพราะ ดาว อังคารตกมรณะก็จริงแต่ลัคนาราศีพิจิกเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยเป็นภพมรณะของดวงเมืองดวงโลก อ่าฉะนั้นเวลาตกภพมรณะเนี่ยมันเหมือนกับบ้านตัวเอง นะเหมือนกับบ้านตัวเองฉะนั้นก็จะไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ และที่สำคัญเนี่ยดาวเจ้าเรือน ภพมรณะเนี่ย ก็มาอยู่ที่ภพปัตตนิ แล้วก็มาอยู่คู่กับดาวศุกร์ที่เป็นคู่ธาตุเป็นเกษตรอ่าแบบนี้ก็เรียกว่ามัน มันมีโอกาสอะไรที่เคยเสียไปแล้วจะได้กลับมาโดยเฉพาะ ความรัก <laughs> นี่นะคู่ครองนะก็คือ ดาวคู่ครองเป็นเกษตร นะดาวคู่ครองเป็นเกษตรภพปัตตนิดาวศุกร์นะ และดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะก็กลับมาอยู่กับดาวศุกร์พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารนี่นะก็เรียกว่าเรื่องความความรักอะไรเนี้ยก็ก็ดูสดใสนะครับทีเนี้ยปฏิกิริยาของของสัปดาห์นี้ จะไปโฟกัสที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์ครับ พระอาทิตย์กับพระจันทร์เอาพระจันทร์ก่อนพระจันทร์เดินเร็วนะครับสิบถึงสิบเอ็ดเนี่ยพระจันทร์อยู่ภพอริเป็นมหาจักรนะแต่พอวันที่สิบสอง สิบสามเนี่ยพระจันทร์ อยู่ ราศีพฤษภภพที่เจ็ด คือลัคนาราศีพิจิกเนี่ยต้องบอกว่า ต้องระวัง เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ระวังนะเพราะว่าพระจันทร์อยู่ร่วมราหูถึงราหูจะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ก็จริงแต่เมื่อพระจันทร์มาอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่คราด นะเป็นคู่คราดฉะนั้นก็ต้องต้องระมัดระวังคู่คราดนี่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเกิดความพลิกผันไม่แน่ไม่นอนนะพอวันที่สิบสี่เนี่ยพระจันทร์ไปแล้วใช่ไหม วันที่สิบห้าครับพระอาทิตย์โคจรเข้ามาเป็นคู่คราดอีกเหมือนกันนะ เรียกว่า คาดจันทร์คาดอาทิตย์ นะก็คือพระจันทร์ร่วมราหูอาทิตย์ร่วมราหู ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเกิดเขาเรียกว่าเป็นเป็นเกิดเงาเกิดเงามืดเงา เงาคลาดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ฉะนั้นก็ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า มันอยู่ในมุมที่เล็งลัคนาเลยครับ นะมันอยู่ในมุมที่เล็งลัคนาฉะนั้นสัปดาห์นี้ชาวลัคนาราศีพิจิก ต้องระมัดระวังตัวนะสักนิดหนึ่งกลางค่ำกลางคืนอย่าออกไปไหน นะครับกลางค่ำกลางคืนเนี่ยอย่าอย่าออกไปไหน ในช่วงสัปดาห์นี้เก็บเนื้อเก็บตัวรักษาตัวให้ดีนะสิ่งที่มันคือเงาคลาดเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้แย่ในมุมของดวงดาว อย่างเดียวแต่ในในมุมของ ไสยศาสตร์อะไรพวกนี้เนี่ยต้องระวังนะในมุมของไสยศาสตร์เนี่ยมันเกิดคลาดขึ้น ในภพปัตตานีคือเล็งอ่ะมุมเล็งเนี่ยเป็นมุมที่เขาเรียกว่าส่งผลต่อดวงชะตา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องระวังโดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนอย่าเดินทางไปไหน นะครับเกิดความพลิกผันเกิดอันตรายได้นะครับและยิ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับ โรคระบาดก็ยังไม่ลดลงนะก็ยังต้องระมัดระวังตัวสวมหน้ากาก นะครับล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างอันนี้จะเหมาะมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแค่สัปดาห์นี้แหละนะครับแค่สัปดาห์นี้แหละที่ต้องระมัดระวังอย่าง เขาเรียกว่าค่อนข้างยิ่งยวดเลยทีเดียวนะก็เป็นห่วงทุกท่านแต่จริงๆชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็มักจะ เขาเรียกว่า ดวงที่ว่าจะไม่ดีจะไม่ดีอ่ะ มันพลิกกลับดีทุกทีนะแต่อันเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องระมัดระวังนะครับ คือ หลักๆมันเลยคือเกิดคลาด แล้วเล็งลักด้วยนะต้องต้องระมัดระวังดีๆถึงราหูจริงๆแล้วดีนะมาอยู่ตำแหน่งเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์แต่พอพระจันทร์มาพระอาทิตย์มาเนี่ยมันเกิดคู่คลาดกันนั้นต้องระวังด้วยระวังด้วยนะครับก็ สวดมนต์ไหว้พระนะ <laughs> ก็ถือว่าช่วยได้นะทำบุญตักบาตรเนี่ยวันที่สิบเอ็ดเนี่ย เป็นวันพระนะครับเป็นวันพระแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นวันจันทร์ดับนะเป็นวันจันทร์ดับด้วยฉะนั้นก็ เขาเรียกว่าทำบุญเสริมดวงตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระนะก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายนะคือดวงในภาพรวมยังดีอยู่นะไม่ต้องกลัวนะในหลักในระดับรายเดือนหรือรายปีเนี่ยชาวลัคนาพิจิกยังโอเคอยู่นะเนี่ยดาวพฤหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยคือเรื่องการเงินไม่มีปัญหาการเงินหรือรายได้ยังพอไปได้แต่เนี่ยสิ่งที่ที่บอกให้ระวังเนี่ยแน่นอนตามสถานการณ์เลย นะก็คือการเดินทาง นะ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้งอุบัติเหตุทั้งอะไรเนี่ยอันนี้ มันค่อนข้างที่จะ แสดงผลค่อนข้างชัดเจนนะสำหรับดวงดาวต้องระมัดระวังแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะแต่ว่าอันนี้ก็เตือนกันในภาพรวมว่า เป็นช่วงสัปดาห์ที่ท่านต้องระมัดระวังพอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนาะแต่อย่างที่บอกอะดาวประจำตัวของท่านเองอะไปหลบอยู่ภพมรณะแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็เลยเหมือนกับว่า ไอ้สิ่งที่มันจะเกิดเรื่องร้ายๆเนี่ยมันมันมันแคล้วคลาดได้มันแคล้วคลาดได้นะครับแต่เรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเนี่ย ต้องบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะ โชคลาภเนี่ยมันดีในเรื่องในเรื่องของ ดาวพระเกศอ่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวแห่งจิตวิญญาณมาอยู่ในภพลาภะ อ่าไอ้อย่างเงี้ยก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคให้ลาภ นะดาวการเงินก็คือดาวพฤหัสก็เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีเป็นปทุมเกณฑ์นะก็ก็พอใช้และดาวที่เรือนที่ดาวพฤหัสอยู่เนี่ยไปอยู่ราหูราหูเนี่ยไปอยู่ที่ภพเนี่ยตรงนี้เป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์เนี่ย นะ ก็ถือว่าโอคือโอเคเลยเพียงแต่ว่าเนี่ยสัปดาห์นี้เท่านั้นนะที่ต้องระมัดระวังเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เอ่อเกิด อันตรายเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยมันมีโอกาสครับ นะเพราะมันเกิดคลาดในดวงแล้วมันเล็งลัคนาเลย ต้องระมัดระวังนิดนึงตรงจุดเนี้ยนะจุดเนี้ยคือจุดที่ที่ที่ต้องเตือนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนาะ ก็ส่วนที่เหลือนี่ไม่มีปัญหานะ โชคลาภมันมันก็มีลุ้นเพียงแต่ก็บอกอย่างที่บอกอะดาวพระเกศมาอยู่ในภพลาภะแล้วดาวการเงินก็เดินดีนะแล้วก็เนี่ยดาวคู่ปัตตานีก็เป็นเกษตร นะมันก็พอเขาเรียกว่าพอได้อยู่แต่ก็ต้องเตือนกันในเรื่องของ การเดินทาง อุบัติเหตุแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บนะที่มันมันอาจจะแจ็คพอตได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกก็เตือนเตือนจุดนี้แล้วกันนะครับซึ่งท่านก็ ไม่ประมาทนะครับเดินทางไปไหนก็รอบคอบก็จะสามารถพ้นอันตรายไปได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะการเงินดีโชคลาภดีนะคู่ครองก็ดีแต่ก็อย่างที่บอกอะช่วงนี้เป็นการเขาเรียกว่าการติดต่อสัมพันธ์อะไรกับใครก็ เขาเรียกว่าสงวนท่าที นะเขาเรียกว่ามันมีโอกาสพลิกผันมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับอย่างที่บอกเกิดคาดในเรือนปัตตนิต้องระมัดระวังนะครับแต่ภาพรวมยังไปได้สวยๆนะสัปดาห์นี้ระมัดระวังตัวสักนิดนึงแค่นั้นแหละครับ ก็อ่ะไหนๆบอกเรื่องของมีโชคลาภแล้วเลขที่มันพอจะสวยๆเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่าเนี่ย สี่เนี่ยในในในชุดเนี้ยทั้งหมดอ่ะถือว่าค่อนข้างโอเค นะ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวราหูแต่พระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันนะพระจันทร์ออกตั้งแต่วันที่สิบสี่พระอาทิตย์เข้าวันที่สิบห้านะเพียงแต่ว่ามันมันเป็นจุดที่ เป็นจุดที่เขาเรียกว่าพอที่จะ เอาตัวเลขมาใช้ได้ นะแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะเนี่ยดาวพฤหัสก็สวยเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ย เป็นดาวการเงินและดาวการเงินก็เป็นปฐมเกณฑ์อันนี้ก็ดีแล้วเนี่ยดาวพระเกตก็อยู่ในภพลาภะแบบนี้ก็ มีโอกาสเหมือนกันเนาะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาว่ากันในคลิปถัดๆไปครับสัปดาห์ถัดไปเดือนถัดไปก็จะมาเขาเรียกว่า เสิร์ฟให้ท่านเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ